ต้องการจะเปลี่ยน Data จาก Data แบบนี้ที่เป็นรูปแบบของ โปรแอ๊ค Report หรือต้องการจะทำ Data Cleansing ให้มันกลายเป็นตารางแบบนี้ ภายใน 10 คลิก ดูซิว่าเราจะทำได้ไหมนะครับ เริ่มจากเข้าใจ Data ของเราก่อนนะครับ Data ของเราประกอบด้วยรายละเอียดของกิจการ Product Code นี่เป็นชื่อ Product จะสังเกตว่า Transaction ของข้อมูลเนี่ยไม่มีชื่อ Product อยู่ เห็นไหมครับ อยู่คนละบรรทัดกัน เราอยากจะเอา Product Code ลงมาวางตรงนี้ แล้วก็อยากให้ Product Name มาอยู่ในคอลัมน์ถัดไปด้วย แล้วจากนั้นเราก็จะ Clean Data เอาบรรทัดที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปให้หมดเลยนะครับ ข้อมูลเราก็จะกลายเป็นแบบนี้ เราจะได้ Product Code ได้ Product Name แล้วก็ได้เลขที่เอกสาร เพื่อเอา Data นี้ไปวิเคราะห์กันต่อ มาดูซิว่าเราจะทำได้ยังไงบ้างภายใน 10 คลิกด้วย PowerQuery นะครับ ผมก็เซฟไฟล์นี้ แล้วก็ขอเปิด Excel เปล่าๆขึ้นมา 1 Excel นะครับ New จากนั้นก็ปิดไฟล์นี้ไปได้เลย จากไฟล์ใหม่ที่เราเปิดขึ้นมา เราไปเมนูชื่อ Data แล้วก็ไป Get Data นะครับ From File แล้วก็ไปที่ From Excel Workbook นะครับ จากนั้นเราก็ Browse ไปที่ไฟล์ของเรา แล้วก็ดับเบิลคลิกขึ้นไปเลย ในไฟล์นี้จะมีอยู่ 2 ชีตคือ Sheet Finish แล้วก็ Sheet Products แล้วก็คลิกเลย แล้วก็ไปที่ Transform เมื่อเราเข้าไปที่ Transform แล้วนะครับ เราก็จะเริ่มจัดข้อมูลของเรานะครับ อย่างแรกเลยอย่างเราไม่มีชื่อนะครับ ไม่มีชื่อ products มาอยู่ที่คอลัมน์นี้นะครับ ว่าแล้วเราก็อยากจะดึงชื่อมาไว้ให้อยู่ในเป็นอีกหนึ่งคอลัมน์นะครับ ว่าแล้วเราก็ไปเมนูชื่อคอลัมน์ แล้วเราก็ไป condition column เขียนเงื่อนไขว่า ถ้าคอลัมน์ที่ 1 ขึ้นต้นด้วยคำว่า begin with prd ซึ่งเป็นชื่อ product นะครับ prd ตรงนี้นะ เราก็จะบอกว่าให้ไปหยิบ field ที่อยู่ที่คอลัมน์ที่ 2 มาให้ ซึ่งคอลัมน์ที่ 2 ก็จะเป็นชื่อ products ที่อยู่ในบรรทัดเดียวกันนะครับ ว่าแล้วเราก็คลิกเลย บอกว่าเลือกเอา field ที่เป็นคอลัมน์ที่ 2 นะครับ ส่วนอื่นๆแล้วเราก็นะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยเราให้เป็นคำว่า null เลย นั่นคือบอกว่าไม่ต้องแสดงอะไร ขอให้เป็นค่าว่างไป กดโอเคครับ เราก็แยกคอลัมน์ทางขวานี้นะครับว่าเป็นคอลัมน์ของเจ้าตัว product name เรียบร้อยผมคลิกขวานะครับ แล้วเราก็บอกว่า move ไปข้างหน้าเลย move ไปข้างหน้า ก็ move to begin เราก็จะได้แบบนี้ จากนั้นเราดูข้อมูลนะครับ ข้อมูลเราทุกอย่างก็เหมือนว่าจะเรียบร้อย ตอนนี้เราต้องการจะ clean data ทิ้งนะครับ ฉะนั้นบรรทัดที่เราต้องการจะ clean ก็คือเราจะต้องทำให้บรรทัดที่เป็น transaction ให้มีรายละเอียดของ product item แล้วก็ product name นะครับ ให้เข้ามาอยู่ตรงนี้ เทคนิคที่เราใช้คือเราใช้การ fill down คราวนี้เจ้าตัวเนี้ยมันสังเกตไหมครับว่ามีช่องว่างแบบนี้ มีคำว่า null ช่องว่างแบบนี้เราเรียกว่า blank ช่องว่างแบบนี้เราเรียกว่า null นะครับ ว่าแล้วผมบอกว่าที่ช่องว่างนี้นะ ผมจะเปลี่ยนมันให้มันเป็นคำว่า null ก็เลย copy เอารายการนี้ไป แล้วคลิกที่คอลัมน์นี้บอกว่าไปที่เมนู Replace value จาก value ที่เรา copy ไว้เมื่อกี้นี้ให้ replace null ก็คือให้เป็นค่าว่างไปซะ เจ้าตัวช่องว่างเหล่านี้ครับก็จะกลายเป็น null ขึ้นมาเลยนะครับ จากนั้นเราก็บอกว่าเราพร้อมจะ fill down และเพื่อจะ fill เอาสิ่งที่เป็น product name แล้วก็ product code ลงมาที่บรรทัดของ transaction ว่าแล้วเราก็เลือก 2 คอลัมน์ ไปเมนูชื่อ transform แล้วก็สั่งให้ fill แล้วก็เลือก fill down นี้ครับ ก็จะเห็นว่าบรรดาบรรทัดที่เป็น transaction นะครับ ก็จะมี product code และ product name เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปผมก็จะลบบรรทัดข้างบนนี้ทิ้งหมด เพื่อผมจะเอาบรรทัดที่ 4 ครับ ขึ้นเป็น header ของตารางของเรา ว่าแล้วผมก็ไปเมนู home ก็บอกว่า remove row บอก top row ออกไป 3 row เราก็จะ top row ก็จะ 3 บรรทัดนั้นก็จะหายไปนะครับ เราก็จะเอาบรรทัดบนสุดขึ้นเป็น header ก็เรียกว่า use first row as header ขึ้นไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ clean ข้อมูลทั้งหลายที่ไม่เกี่ยวกับ transaction ของเรา สังเกตว่า transaction เนี่ยทุกบรรทัดเนี่ยจะต้องมีวันที่กำกับเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่มีวันที่เราถือว่าบรรทัดนั้นควรต้องตัดทิ้งเลยนะครับ เพราะมันจะเป็นบรรทัดของยอดรวม เป็นบรรทัดของข้อมูลอื่นๆนะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวข้องว่าแล้วเราก็ดูที่คอลัมน์วันที่นะครับ เอา null ออกไปเลย ไม่ต้องการนะครับ เอา null ออกนะ แล้วก็จากนั้นก็จะเหลือแต่ตัวเลขของวันที่แล้ว กดโอเคเลย บรรทัดของเราก็จะเป็นบรรทัดที่หน้าตาดีเรียบร้อยนะครับ ส่วนตรงนี้รหัสสินค้า ตรงนี้เราก็เปลี่ยนชื่อให้กลายเป็นคำว่า product name prd_name name แบบนี้ อันนี้ก็เป็น product code prd_code จากนั้นวันที่เราก็ขอปรับให้เป็นรูปแบบวันที่ที่แท้จริงเนาะว่าแล้วผมก็คลิกแล้วบอกว่าผม use locale ในการเปลี่ยนนะ เพื่อที่สามารถบังคับรูปแบบของวันที่ได้นะครับ เปลี่ยนให้เป็น date จากนั้นก็วันที่ก็เปลี่ยนเป็นแบบของผมเป็น United Kingdom นะครับ สังเกตวันที่ก่อนเราเปลี่ยนนะครับ เป็น 27เดือน1ปี 2021 เมื่อเราเปลี่ยนแล้วมันก็ควรต้องเป็นรูปแบบของวันที่ 27 เดือนมกราเท่านี้เราก็เป็นการเปลี่ยน Data ของเราสำเร็จแล้วนะครับ เราก็โยนข้อมูลออกไปอย่างตารางที่เราต้องการนะครับไปแล้วผมก็ close and load ข้อมูลออกไป ไปไว้ที่ตารางนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าไปอยู่ existing เลย แล้วคลิกที่ A1 แบบนี้เพื่อให้ไปอยู่ที่ A1 นะครับกดโอเคเพียงเท่านี้เราก็จะได้ Data ที่พร้อมใช้แล้วนะครับ เทียบไฟล์ที่เราสร้างได้กับไฟล์ที่เราตั้งใจตอนแรกที่จะทำนะครับ เปิดไฟล์นั้นขึ้นมา อันนี้คือไฟล์ของเราใช่ไหมครับ ที่เราบอกเราอยากจะได้ ตอนนี้เรามาเทียบกันนี่นะครับ เราก็ได้ product สินค้า product name แล้วก็ได้เลขที่เอกสาร ได้วันที่ ได้ข้อมูลทุกอย่างครบเลยนะครับ ก็เรียบร้อยอย่างที่ต้องการ เดี๋ยวไปลองนับเองนะครับว่าเราใช้กี่คลิกกันแน่นะครับ แต่มันก็ง่ายแค่นี้เองนะครับ นิดเดียวเองนะขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วก็หวังว่าเทคนิคนี้จะช่วยให้เราสามารถทำ Data Cleansing ได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็เป็น Data ที่เรียบร้อยพร้อมไปใช้งานวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับ และทั้งหมดก็คือ Excel by พิชาติ Smart Excel for Better Life ครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ